สวัสดีครับ วันนี้พบกับ OHHO TOYs นะครับผม วันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้กันฮะ เป็นงาน BWFC X SMSP หรือ Super Master Star Piece นะฮะ กับตัวของ Gogeta นั่นเองฮะ ตัวนี้นะครับก็คือจะเป็นตัว 04 หรือตัวTwo Dimension หรือสีมังงะนั่นเองนะฮะ ตัวกล่องเนี่ยจะไม่เหมือนกับตัวอีก 2 ตัวก่อนหน้านี้ คือตัวนี้กล่องมันจะมาเป็นสีดำนะฮะ แล้วก็จะเป็น Exclusive Partner Shop นะฮะ ซึ่งจะมีขายที่ร้านของ Banpresto เท่านั้นเอง ซึ่งตัวนี้นะฮะเราได้มาจากคนอื่นนะฮะ <laughs> ผมไปขอยืมเข้ามาถ่ายรีวิวฮะ วันนี้ไม่ใช่ของผมเองนะครับ ตัวนี้คือจะเป็นตัวหน้ากล่องนั่นเองนะฮะ อันนี้เป็นด้านข้าง นี่ อันนี้เป็นด้านหลัง อันนี้เป็นอีกด้านหนึ่ง นะฮะ แล้วก็ด้านบนกับด้านล่าง โอเค ตัวนี้นะฮะ มันเป็นตัวที่แกะมาอยู่แล้วนะฮะ เป็นตัวมือสองพอดีผมไปขอยืมเข้ามาถ่ายเหมือนกันนะฮะ ตัวนี้ นี่ นี่ คือกล่องมันจะถูกแกะไว้แล้วนะฮะ นี่ แต่ว่าทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะฮะ ก็คือมันจะมีสี่ช่องนะฮะ มีครึ่งบน ครึ่งล่างนะฮะ มีผ้าคาดแล้วก็มีตัวก้อนค้ำสี่ช่องแบบนี้ นี่ ตัวหัวเนี่ย ครึ่งบนเขาก็จะมีบับเบิ้ลห่อมาให้ด้วยนะฮะ แบบนี้ มาเรามาดูตัวครึ่งบนก่อนนะฮะ ตัวครึ่งบนเนี่ยสีที่ลงนะครับ ก็คือจะเป็นลงแบบมังงะเหมือนอย่างที่เคยเป็นมาก็คือเป็นแบบเงา แล้วก็ทาแบบเป็นทึบๆ สีเนื้อก็จะเป็นสีเหมือนช็อกโกแลตมาให้อีกทีหนึ่งนะฮะ แบบนี้เขาจะลงเงาแบบนี้ นี่ตัวขอบของเสื้อกั๊กก็จะเป็นเหลืองแล้วก็เหลืองเข้มอีกทีหนึ่ง ผมนะฮะก็จะเป็นฟ้าและฟ้าเข้มเนาะแล้วก็ชุด ก็จะลงแบบนี้ อันนี้คือจะลงเงาแบบทั้งตัวมาเลย สีเงาเนี่ย จะเห็นชัดมาแบบทั้งตัวเลย ชุบ นี่แบบนี้นะฮะโอเค ส่วนครึ่งล่างเนี่ยก็จะมาเป็นเหมือนกันคือห่อ ตัวกระดาษเอาไว้ที่ขาเหมือนกันนะฮะแบบนี้เอา แน่นแน่น นี่ ชุบนะฮะสองข้างเหมือนกันเลยนี่ ตัวกางเกงนะฮะเขาก็จะลงไฮไลท์ สีมาเป็นแบบนี้นะฮะก็คือเป็นสีขาวแล้วก็ลงเงาเป็นเข้มๆตามร่องตามอะไรแบบนี้นะฮะเขาก็จะมีเงาของเขาอยู่แบบนี้ นี่ ตัวผ้าคาดเอวก็จะลงเป็นอีกสีหนึ่งเหมือนกันนี่ ตัวที่รองเท้านะฮะผ้าคาดก็จะเป็นสว่างครึ่งหนึ่งแล้วก็เป็นทึบอีกครึ่งหนึ่งไปเลย นี่ ตัวรองเท้าก็จะโคนละสีนะฮะจะเป็นลงสีมาเหมือนกันแบบนี้ นี่ อันนี้คือครึ่งล่างนะฮะนี่ แล้วเราก็จะมีเป็นตัว ผ้าคลุม นี่ตัวผ้าคลุมเขาก็จะลงเฉดสีมาเหมือนกันแบบนี้ คือจะเหมือนด้านหนึ่งเนี่ยเขาจะเป็นสีเข้มมาเลย อีกข้างหนึ่งก็คือจะเป็นสีอ่อน มาแบบนี้เลยนะฮะนี่ ชุบ แล้วก็ก้อนค้ำเขาจะมาเป็นสีน้ำเงินเข้มนะฮะอันนี้ นี่ ตัวนี้มาเป็นน้ำเงินเข้มนะฮะโอเคเรามาประกอบดีกว่ามา อ่ะเรียบร้อย โอเคนี่ฮะ ตัวก็จะเป็นไซส์ประมาณนี้นะฮะแบบนี้นี่ ถามว่าตัวนี้สวยไหมผมว่า คือตัวเนี่ยค่อนข้างโอเคนะตัวลงสีหรืออะไรก็ผมถือว่าลงมาได้ค่อนข้างดีนะฮะสีเข้มกับสีเงาคือมันไม่ได้ดูแบบเยอะเกินแบบเข้มเกินหรือว่าอะไรเกินนะฮะมันดูแบบลงแล้วได้มิติพอประมาณเลยคือค่อนข้างดีเลยตัวนี้ สวยนะเอาจริงก็สวย นี่ ก็จะประมาณนี้อยู่นี้ก็อย่างที่บอกฮะอยู่ที่ความชอบบางทีคนเขาก็ไม่ได้ชอบสีแบบเป็นมังงะหรือว่าอะไรเหมือนกันนะฮะไปชอบแบบเป็น brush หรือว่า original มากกว่า อันนี้มันก็จะอยู่ที่ความชอบของแต่ละคนนะครับ ฮะมันอย่างที่บอกฮะว่ามันก็คือความชอบของแต่ละคนคือจะไม่เหมือนกันอันนี้อยู่ที่ใครชอบแบบไหนหรือใครอยากได้แบบไหนก็แล้วแต่เราชอบไปเลยนะฮะอันนี้คือจะเป็นสีมังงะหรือว่า Two Dimension นะฮะกับตัว BWFC XSMSP นั่นเองเนี่ยทีนี้เราจะมาเทียบให้ดูระหว่างตัวสี brush กับสีมังงะนะฮะมันต่างกันยังไงแล้วกันให้ดูมาเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่อันนี้เป็นbrush นี่ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะคือสีเนี่ยมันก็จะลงต่างกันอยู่แล้ว2ตัวนี้ นะฮะก็คือจะเป็นไฮไลท์ธรรมดา นะฮะแล้วก็เป็น นะมังงะ สีลักษณะการลงสีมันก็จะไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ก็อย่างที่บอกฮะว่ามันอยู่ที่ความชอบนะฮะของแต่ละคนว่า อยากได้เป็นแบบยังไงนะฮะนี่เห็นไหมฮะ สีกางเกงก็จะแบบลงไม่เหมือนกันแบบนี้ รายละเอียดต่างๆนะฮะอย่างที่บอกก็จะไม่ใกล้เคียงเลยจะเป็นแบบเหมือนคนละสีเลยแหละอันนี้ อยู่ที่ว่าเราชอบเป็นแบบไหนอยากสะสมตัวไหนก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนนะฮะว่าจะเป็นมังงะหรือ brush หรือ original ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยฮะอันนี้เราก็เอามารีวิวกันให้ดูที่ช่องของ OHHO TOYs ของเรานั่นเองนะฮะถ้าใครชอบตัวนี้นะฮะสีมังงะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ OHHO TOYs ของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ